สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเรานะครับ วันนี้เรามีประเด็นที่เรียกว่าคลาสสิกมาก ๆ เลยก็ได้สำหรับคนทำงานโครงการ
เรื่องอะไรเหรอคะ
ก็เรื่องความล่าช้าไงครับทำไมโปรเจกต์ต่างๆ เนี่ยมันดูเหมือนจะ late กว่ากำหนดอยู่เรื่อยๆ ต้องปรับแผนปรับตารางกันวุ่นวายไปหมด
อ๋อ ค่ะค่ะ ปัญหานี้จริงค่ะ เจอกันบ่อยมาก
ใช่ไหมครับ มีข้อมูลที่น่าสนใจที่เราได้มาด้วยนะครับเขาบอกว่าโครงการเกือบ90%เลยทีเดียวที่เจอปัญหานี้ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่
โอ้โห เกือบ90%เลยเหรอคะ
ครับผม แล้วบทความที่เราจะมาลงลึกกันวันนี้เนี่ยมาจากคุณไพบูลย์ปัญญายุทธการ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารโครงการเลยครับ
ค่ะ ท่านมีชื่อเสียงในวงการนี้
ครับท่านก็วิเคราะห์สาเหตุไว้ แล้วก็มีแนวทางป้องกันด้วย คือท่านบอกว่ามีหลายปัจจัยนะที่ทำให้โครงการล่าช้า แต่มีอันนึงที่สำคัญมากเป็นต้นทางเลย ก็คืองานงอกหรือที่เรียกว่า scope creep
อือหือคำว่างี้คุ้นหูมากค่ะ งานงอก
ใช่ครับ วันนี้เราจะมาโฟกัสกันที่ประเด็นนี้เลย โดยเฉพาะต้นตอสำคัญอันแรกที่ทำให้เกิดงานงอกก็คือ การที่ทีมงานเราเองนี่แหละครับกำหนดกิจกรรมที่ต้องทำในโครงการได้ไม่ครบตั้งแต่แรก
ใช่ค่ะ ปัญหาเรื่องงานงอกนี่เป็นเรื่องใหญ่จริง ๆ ในบทความจะพูดถึงสาเหตุหลักๆ ของความล่าช้าไว้4อย่างนะคะ ก็คือ 1. งานงอกเอง 2. ทีมทำงานช้ากว่าแผน 3. ขาดการวางแผนที่ดีพอ แล้วก็ 4. ขาดการติดตามสถานะ
ครับผม
แต่ไอตัวงานงอกเนี่ยแหละค่ะ เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นเลยที่มันจะส่งผลกระทบต่อไปยังปัจจัยอื่น ๆ ได้ง่ายมากๆ
น่าสนใจครับ งั้นเรามาลงรายละเอียดเรื่องงานงอกกัน แล้วก็เจาะไปที่สาเหตุหลักอันแรกที่คุณไพบูลย์ชี้ไว้เลยคือ การกำหนดกิจกรรมในโครงการไม่ครบถ้วน เอาล่ะครับ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กัน
ได้เลยค่ะ ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจคำว่างานงอกหรือ scope creep กันให้ชัดๆอีกทีนะคะ
ครับ
มันคือสถานการณ์ที่เราวางแผนไว้ว่าจะต้องทำกิจกรรม สมมุติว่า A B C นะคะ แต่พอลงมือทำจริง ๆ เอ้า มีกิจกรรม D E F โผล่เพิ่มเข้ามาแบบไม่ได้อยู่ในแผนแต่แรก
อ๋อ ครับครับ
ผลที่ตามมาตรงๆเลยก็คือต้องใช้ทรัพยากรเพิ่มขึ้น ทั้งคน ทั้งเวลา ทั้งงบประมาณ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันก็เกินจากที่เราประเมินไว้ตอนแรกไงคะ
ครับผม
แล้วส่วนใหญ่มันก็นำไปสู่ความล่าช้าในที่สุดนั่นแหละค่ะ
ฟังดูเหมือนอาจจะเกิดขึ้นได้นะ แต่พอคิดถึงผลกระทบ ทั้งเรื่องเวลางบประมาณบานปลาย ทีมก็เหนื่อยล้าอีก มันก็ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้โครงการไม่เสร็จตามกำหนดนี่สิคะ
อืม จริงด้วยครับ
สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือ การบริหารจัดการงานงอกให้มันมีประสิทธิภาพเนี่ยแหละค่ะ คือกุญแจดอกสำคัญเลยนะ ที่จะช่วยให้โครงการส่งมอบได้ตามแผน
อ๋อ คือถ้าคุมงานงอกได้
ใช่ค่ะ ถ้าเราคุมส่วนนี้ได้ดี โอกาสที่โครงการจะเข้าเส้นชัยตามเวลาก็สูงขึ้นมาก บทความของคุณไพบูลย์ก็เน้นเรื่องนี้มากๆเลยค่ะ
ครับผมเข้าใจเลย
ทีนี้บทความก็วิเคราะห์ต่ออีกนะคะว่า แล้วไอ้เจ้างานงอกเนี่ย ต้นตอจริง ๆ มันมาจากอะไรได้บ้าง
ครับ มีอะไรบ้างครับ
หลักๆ ก็สนุกได้เป็น 3 สาเหตุใหญ่นะคะ คือ 1 อย่างที่เรากำลังจะคุยกันเนี่ยแหละค่ะ ทีมงานกำหนดกิจกรรมที่ต้องทำไม่ครบถ้วนตั้งแต่ต้น
อือหือ
2. ลูกค้าหรือผู้ใช้งานมีการเปลี่ยนแปลงหรือมาเพิ่มเติมความต้องการเข้ามากลางทาง
อ๋อ อันนี้ก็เจอบ่อย
ค่ะ บ่อยมาก และ 3 คือ มีเหตุการณ์อะไรที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นระหว่างทำโครงการค่ะ
ครับผม และอย่างที่บอกไปวันนี้เราจะมาขยี้สาเหตุข้อแรกกันก่อน การที่ทีมงานกำหนดกิจกรรมในโครงการได้ไม่ครบถ้วน
ค่ะ
ซึ่งฟังดูเผินๆ เหมือนเป็นเรื่องพื้นฐานของการวางแผนเลยนะครับ แต่ทำไมล่ะครับทำไมมันถึงยังเกิดขึ้นบ่อย จนกลายเป็นสาเหตุหลักของงานงอกได้
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ และนี่คือจุดที่บทความของคุณไพบูลย์ใช้เทคนิคที่เรียกว่า 5Why
5Why
ใช่ค่ะ การถามทำไมซ้ำๆเพื่อขุดให้ลึกลงไปอีกว่า เอ๊ะ แล้วทำไมทีมงานถึงระบุกิจกรรมไม่ครบกันนะ
อ๋อ ถามทำไมทำไมทำไมไปเรื่อย
ใช่ค่ะ ซึ่งท่านก็วิเคราะห์แล้วพบสาเหตุที่มันอยู่ลึกๆระดับรากฐานหรือ root cause เนี่ย มีอยู่ 6 ประการด้วยกันค่ะ
ๆ โหหกข้อเลยเหรอครับ
ค่ะ ลองมาดูกันทีละข้อนะคะ ประเด็นแรกเลยที่บทความชี้คือ ทีมงานขาดทักษะหรือประสบการณ์ที่จำเป็นค่ะ
ขาดทักษะ
ค่ะ คือการจะแตกโครงสร้างงานหรือทำ work breakdown structure หรือ WBS ให้มันละเอียดครอบคลุมเนี่ย มันต้องอาศัยความเข้าใจในเนื้องานนั้นๆ จริงๆ
อืม ครับ
ถ้าทีมเราขาดคนที่มีประสบการณ์ตรงด้านเทคนิค หรือไม่มีทักษะในการมองภาพรวมแล้วแตกย่อยออกมาเป็นกิจกรรมเล็ก ๆ เนี่ย ก็มีโอกาสสูงมากค่ะ ที่จะระบุงานสำคัญบางอย่างตกหล่นไป
นั่นสินะครับ ถ้าคนวางแผนไม่เคยทำ ไม่เคยเห็นภาพรวม ก็คงนึกไม่ออกว่าจะต้องทำอะไรย่อยๆ บ้าง
ใช่ค่ะ เหมือนจะเขียนแผนที่แต่ไม่เคยไปเมืองนั้นจริง ๆ จะนำทางคนอื่นได้ยังไง ประมาณนั้นเลย
ครับ ครับ เห็นภาพเลยครับ
ต่อมาปัจจัยที่ 2 อันนี้เกี่ยวกับทัศนคติโดยตรงเลยค่ะ คือทีมงานไม่เห็นความสำคัญของการกำหนดกิจกรรมให้ครบแต่แรก
อ้าว ทำไมล่ะครับ
บางทีอาจจะมีแนวคิดว่าแบบ เอาน่าทำทำไปก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน หรือเดี๋ยวค่อยมาเพิ่มทีหลังได้ไม่เป็นไรหรอกอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
ทำให้ตอนที่ต้องมาช่วยกันจี๊บระดมสมองวางแผนเนี่ย ก็ไม่ได้ใส่ใจลงรายละเอียดให้มันครบทุกเม็ด
ครับผม
ผลก็คือแผนที่ออกมามันก็มีช่องโหว่ พอไปทำงานจริง เจองานที่ไม่ได้คิดเผื่อไว้มันก็อ้าวกลายเป็นงานงอกเข้ามาแทรกเรื่อยๆเลยค่ะ
อันนี้เหมือนกับดักทางความคิดเลยนะครับ คิดว่าทำไปก่อนจะเร็ว แต่เอาเข้าจริงกลับช้า เพราะต้องมาคอยแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากับงานที่มันงอกขึ้นมา
ใช่เลยค่ะ เป็นกับดักที่เจอบ่อยมาก เรื่องที่ 3 นี้ก็น่าสนใจค่ะ เพราะมันเกี่ยวกับบทบาทของผู้จัดการโครงการหรือ PM โดยตรงเลย
PM เหรอครับ
ค่ะ คือ PM ไม่ได้จัดให้มีการประชุมระดมสมองจากทีมงานอย่างจริงจัง หรือจัดแต่ไม่ effective พอไม่ได้ผลเท่าที่ควร
อือฮึ
บางที PM อาจจะคิดว่า เออฉันรู้ดีที่สุด หรืออาจจะแบบเร่งรีบมีข้อจำกัดเรื่องเวลา ก็เลยตัดสินใจวางแผน WBS เองคนเดียวไปเลย
อ๋อ ทำเองเลย
ค่ะ หรืออาจจะจัดประชุมนะ แต่ไม่ได้กระตุ้นให้ทีมช่วยกันคิดอย่างเต็มที่จริง ๆ ผลก็คือ แผนนั้นมันก็มาจากมุมมองของคนไม่กี่คน ขาดความหลากหลาย กิจกรรมก็ไม่ครบถ้วน
แล้วทีมก็อาจจะไม่รู้สึกเป็นเจ้าของแผนด้วยหรือเปล่าครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็อาจจะไม่เข้าใจตรงกันตั้งแต่ต้นด้วยซ้ำ
ฟังดูเหมือน PM พยายามจะเร็วนะครับ ทำเองหรือประชุมผ่านๆ แต่กลายเป็นช้าทีหลังเพราะแผนไม่ดี ทีมไม่เก็ต แล้วก็เกิดงานงอกตามมาอีก เป็นผลเสียระยะยาวเลย
ใช่เลยค่ะ ซึ่งมันก็นำมาสู่ root cause ข้อที่ 4 ที่เกี่ยวเนื่องกันเลยนะคะ คือคนที่รู้รายละเอียดงานจริง ๆ เนี่ย ไม่ได้เข้าร่วมประชุมวางแผน
อ้าวซะงั้น
ค่ะ หรือเข้าร่วมนะ แต่ไม่ได้แสดงความเห็นเต็มที่ ต่อให้ PM จัดประชุมทีมดีแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าคนที่เชี่ยวชาญในเนื้องานส่วนนั้นๆจริง ๆ หรือคนที่จะต้องลงมือทำกิจกรรมนั้นจริง ๆ เขาไม่ได้อยู่ในวงประชุม อาจจะติดธุระ หรืออยู่ในห้องแต่ไม่ได้มีส่วนร่วมให้ข้อมูลเต็มที่เนี่ย
ครับ
ข้อมูลสำคัญในการระบุรายละเอียดกิจกรรม มันก็จะหายไปอยู่ดีค่ะ
แปลว่าแค่จัดประชุมอย่างเดียวไม่พอ ต้องมั่นใจด้วยว่าคนที่ใช่ คนที่รู้จริงได้เข้ามามีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ด้วย
สำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะ ทีนี้มาถึงสาเหตุที่ 5 อันนี้ลงลึกไปที่ตัว WBS เองเลย
ครับ WBS ที่ทำออกมามันไม่ละเอียดพอหรือมันกำกวม
ไม่ละเอียดพอ เช่นยังไงครับ
เช่น บางทีเรากำหนดกิจกรรมไว้กว้างมากๆค่ะ อย่างพัฒนาระบบฐานข้อมูล แค่นี้เลย
อ๋อ กว้างไป
ใช่ค่ะ มันตีความได้หลายอย่างเลย ทีมแต่ละคนอาจจะนึกภาพงานย่อยๆ ที่ต้องทำไม่เหมือนกันทำให้ประเมินเวลาหรือทรัพยากรคลาดเคลื่อนไปได้ง่ายมาก
ค่ะผม
แล้วภายใต้หัวข้อกว้างๆ แบบนั้นนะครับ อาจจะมีงานย่อยๆ ซ่อนอยู่อีกเพียบเลยที่เราไม่ได้แจกแจงไว้ในแผนตั้งแต่แรก
คล้ายๆ กับเราบอกว่าเป้าหมายคือสร้างบ้าน แต่ในแผนมีแค่วางฐานราก ก่อผนังทำหลังคา แต่ลืมระบุรายละเอียด เดินสายไฟ ติดประปา ทาสีอะไรแบบนี้หรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยครับ ตัวอย่างชัดเจนมาก พอมันไม่ละเอียดงานพวกนี้ก็กลายเป็นงานงอกที่ไม่ได้ประเมินเวลา ไม่ได้ใส่ทรัพยากรไว้
ครับผม แล้วข้อสุดท้ายล่ะครับ ข้อ 6
ข้อสุดท้าย ข้อที่ 6 ที่บทความชี้ไว้คือ WBS ที่กำหนดกิจกรรมไว้ ไม่ได้ถูกตรวจสอบให้สอดคล้องกับความต้องการจริง ๆ ของโครงการ หรือสิ่งที่ต้องส่งมอบ deliverables หมายความว่าไงครับ
พูดง่ายๆก็คือ เรา list กิจกรรมที่ต้องทำออกมา 1 2 3 4 เพียบเลย แต่ลืมย้อนกลับไปเช็คว่ากิจกรรมทั้งหมดเนี่ย พอทำเสร็จแล้วมันตอบโจทย์ requirement ของลูกค้าจริง ๆ หรือเปล่า
อ๋อ
หรือว่ามันส่งมอบผลลัพธ์ที่เราตกลงกันไว้ได้ครบถ้วนจริงไหม ถ้า WBS กับ requirement มันไม่สอดคล้องกัน ก็อาจจะเกิดปัญหาว่าทำงานตามแผนกิจกรรมเสร็จหมดแล้วนะ แต่ผลลัพธ์สุดท้ายยังไม่ใช่สิ่งที่ลูกค้าต้องการ หรือยังขาดส่วนสำคัญบางอย่างไป
โอ้โห ฟังครบทั้ง 6 ข้อแล้วแต่ละข้อเห็นภาพตามได้ชัดเลยนะครับ แล้วมันก็ดูเหมือนจะเชื่อมเชื่อมโยงโยงๆกันอยู่ด้วยนะ
ใช่ค่ะ มันเกี่ยวเนื่องกัน แค่เรื่องกำหนดกิจกรรมไม่ครบเรื่องเดียว แต่มีต้นตอที่ซับซ้อนได้ขนาดนี้ ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมงานงอกถึงเป็นปัญหาใหญ่ขนาดนี้
จริงครับ แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไงครับ ถ้าเราเป็นผู้จัดการโครงการเป็น PM เนี่ย เราควรจะทำยังไงดี เพื่อป้องกันหรืออย่างน้อยก็ลดโอกาสที่จะเกิดปัญหาจากทั้ง 6 สาเหตุนี้ บทความของคุณไพบูลย์มีคำแนะนำเชิงปฏิบัติไว้ไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ บทความได้สรุปแนวทางปฏิบัติสำหรับ PM ไว้ 6 ข้อเลย เพื่อมารับมือกับ 6 root causes ที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นะคะ
เยี่ยมเลยครับ มีอะไรบ้างครับ
1 เลยนะคะ ต้องเริ่มต้นด้วยการศึกษาและทำความเข้าใจรายละเอียดความต้องการหรือ requirement ของโครงการให้ชัดเจนที่สุด อันนี้สำคัญมาก
ครับผม พื้นฐานเลย
ๆ ใช่ค่ะ ต้องดูทั้งเอกสารที่เป็นทางการ เช่น TOR requirement document แล้วก็ต้องรวมถึงข้อมูลที่ไม่เป็นทางการด้วย จากการพูดคุยสัมภาษณ์ stakeholders หรือปัญหาจริง ๆ ที่เราต้องการจะแก้ ต้องเคลียร์ภาพตรงนี้ให้ตรงกันก่อน ถึงจะวางแผนกิจกรรมได้ถูกทิศทาง
อืม ครับ
2 นะคะ ควรจะร่างโครงสร้างงานหรือ WBS ในระดับภาพรวมกว้างๆก่อน อาจจะเป็นเลเวล 1-2
ร่างคร่าวๆก่อน
ใช่ค่ะ เป็นเวอร์ชันตั้งต้นเพื่อให้เห็นภาพรวมกลุ่มงานหลักๆ แล้วก็ deliverable สำคัญสำคัญก่อนที่จะไปลงลึกในรายละเอียดกับทีม การมีโครงร่างแบบนี้จะช่วยให้การระดมสมองในขั้นต่อไปมันมีทิศทางแล้วก็เป็นระบบมากขึ้นค่ะ
อ๋อ เหมือนมี guideline ก่อน
ประมาณนั้นค่ะ 3 ต้องจัดให้มีการประชุมทีมงานเพื่อร่วมกันสร้างและลงรายละเอียด WBS อย่างจริงจัง นี่คือหัวใจสำคัญเลย
ครับ ประชุมทีม
ต้องใช้เวทีนี้ระดมสมอง ดึงประสบการณ์ ความรู้ ข้อกังวลของทุกคนในทีมออกมาช่วยกันระบุกิจกรรมให้ครบถ้วน แล้วก็ชัดเจนที่สุดเท่าที่จะทำได้ PM ต้องทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยความสะดวก หรือ Facilitator ที่ดีในขั้นตอนนี้ค่ะ
กระตุ้นให้ทุกคนมีส่วนร่วม
ถูกต้องค่ะ 4. ต้องมั่นใจว่าได้เชิญและให้คนที่มีประสบการณ์ หรือผู้เชี่ยวชาญในแต่ละส่วนงาน เข้ามาร่วมให้ข้อมูลและตรวจสอบ WBS ด้วย
อ๋อ อ๋อ ดึงคนที่รู้จริงเข้ามา
ใช่ค่ะ อย่างที่เราคุยกันใน root cause ข้อ 4 ต้องแน่ใจว่าข้อมูลที่ใช้ในการแตกงานนั้นถูกต้องมาจากคนที่รู้จริง
ครับผม
5. PM ต้องกำกับดูแลและผลักดันให้ทีมงานแตกรายละเอียด WBS ให้มีความละเอียดเพียงพอ หรือ sufficient detail
ต้องละเอียดแค่ไหนครับ
ไม่ใช่แค่หัวข้อกว้างๆอะค่ะ ต้องละเอียดพอที่จะทำให้ทีมเห็นภาพตรงกันว่าต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็ประเมินระยะเวลาทรัพยากรได้ใกล้เคียงความจริง สามารถนำไปปฏิบัติงานต่อได้จริง
อืม ครับ เข้าใจครับ
ๆ และข้อสุดท้ายข้อ 6 นะคะ ต้องมีการตรวจสอบและทวนสอบหรือ validate กิจกรรมใน WBS อยู่เสมอว่ามันสอดคล้องและสามารถนำไปสู่การบรรลุ requirement และการส่งมอบ deliverables ได้ครบถ้วนจริง ๆ หรือไม่
เช็คกลับไปที่ requirement ตลอด
ใช่ค่ะ อาจจะทำเป็นตารางเชื่อมโยง requirement กับ WBS task ที่เรียกว่า requirement traceability matrix หรือ RTM ไปเลยก็ได้ค่ะ
อ๋อ RTM
ค่ะ เป็นการปิดช่องโหว่เพื่อให้มั่นใจว่าทำตามแผนนี้แล้วจะได้ผลลัพธ์ที่ต้องการจริง ๆ ค่ะ
ฟังดูเป็นกระบวนการที่ต้องใส่ใจในรายละเอียด แล้วก็ใช้เวลาในช่วงวางแผนค่อนข้างมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ต้องใช้เวลาพอสมควรเลย
แต่ก็เห็นด้วยเลยครับว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามาก ๆ เพื่อป้องกันปัญหาใหญ่ที่จะตามมาทีหลัง การทำตามแนวทาง 6 ข้อนี้ ก็น่าจะช่วยอุดรูรั่วเรื่องการกำหนดกิจกรรมไม่ครบถ้วน ซึ่งเป็นต้นตอสำคัญของงานงอกไปได้มากทีเดียว
แน่นอนค่ะ
สำหรับวันนี้เราก็ได้เจาะลึกกันพอสมควรแล้วนะครับ ถึงสาเหตุแรกที่ทำให้เกิดงานงอก คือการกำหนดกิจกรรมไม่ครบถ้วน พร้อมทั้ง root cause ทั้ง 6 ประการ แล้วก็แนวทางแก้ไขสำหรับ PM ที่นำไปปรับใช้ได้จริง
ค่ะ
ในการพูดคุยครั้งหน้านะครับ เราจะมาต่อกันที่สาเหตุประการที่ 2 ของงานงอก ที่บทความกล่าวถึง ซึ่งก็คือการเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มเติมความต้องการจากลูกค้าหรือผู้ใช้งาน
อืม เรื่องนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยค่ะ
ใช่ครับ น่าจะมีประเด็นที่น่าสนใจเยอะเลย
ค่ะ
งั้นขอสรุปส่งท้ายวันนี้ก่อนนะครับ การทำความเข้าใจแล้วก็ป้องกันสาเหตุทั้ง 6 ข้อที่เราคุยกัน ที่ทำให้ทีมงานกำหนดกิจกรรมในโครงการได้ไม่ครบถ้วนเนี่ย ถือเป็นประการด่านแรกที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ในการควบคุมงานงอก
ค่ะ
และแน่นอนว่ามันส่งผลโดยตรงต่อการลดความเสี่ยงที่โครงการจะล่าช้าด้วยครับ
ถูกต้องที่สุดค่ะ หัวใจสำคัญก็คือการสร้าง WBS ที่มีคุณภาพตั้งแต่ต้น ต้องละเอียด ชัดเจน ครบถ้วน แล้วก็สอดคล้องกับเป้าหมายด้วยนะคะ
ครับ
โดยต้องอาศัยการมีส่วนร่วมแล้วก็ประสบการณ์ของทีมงานทุกคน รวมถึงการตรวจสอบทวนซ้ำอย่างเป็นระบบด้วย แม้จะดูเหมือนต้องใช้ความพยายามในช่วงเริ่มต้นโครงการมากขึ้น แต่ผลตอบแทนในระยะยาวคือการลดปัญหา ลดความขัดแย้ง และเพิ่มโอกาสความสำเร็จของโครงการได้อย่างมีนัยยะสำคัญเลยค่ะ
เยี่ยมเลยครับ ก่อนจะจากกันไป ผมมีคำถามทิ้งท้ายให้ลองนำกลับไปคิดต่อยอดกันดูนะครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
จากสาเหตุทั้ง 6 ข้อที่เราคุยกันวันนี้ ที่ทำให้ทีมงานกำหนดกิจกรรมไม่ครบ ตั้งแต่เรื่องทักษะ ทัศนคติ บทบาท PM คนที่เข้าร่วมประชุม ความละเอียดของ WBS ไปจนถึงการเชื่อมโยงกับ Requirement
ค่ะ
ถ้าลองมองย้อนกลับไปในประสบการณ์การทำงานโครงการของแต่ละคนนะครับ คิดว่าสาเหตุข้อไหนที่ดูเหมือนจะเป็นความท้าทายที่เจออยู่บ่อยๆ หรือเป็นจุดที่องค์กรหรือทีมของเราเนี่ยต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษ เพื่อจะลดปัญหางานงอก แล้วก็โครงการล่าช้าลงได้บ้าง
อืเป็นคำถามชวนคิดที่ดีมากเลยค่ะ
ลองนำไปขบคิดกันดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ